วิทย์แห้งแล้วนะครับ ก้นบ่อนะครับทุกท่านนะครับ ก็ใกล้จะแห้งนะครับเหลือนิดหน่อยนะครับ ครึ่งชั่วโมงก็น่าจะแห้งนะครับ จากตูดท่อเนาะนี่นะครับ ก็เห็นปลาวิ่งนะครับนี่ เหลือก้นบ่อนะครับทุกท่านนะครับ นี่ก็ ลงไปที่ทุ่งนานะครับ มีหลอด ครับระบายลงคลองนะครับ ข้างๆนี่ก็เป็นทุ่งนานะครับก็คือ ค่อยๆวิ่งนะครับก็วิ่งแรงไม่ได้นะครับแต่นี่น้ำมันน้อยแล้วนะครับ เห็นรอบๆเป็นทุ่งนานะครับ นี่ ปลาอยู่บนรถนะครับทุกท่านนะครับ ปลาอยู่บนรถนะครับ แล้วก็น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งอยู่อีกคันหนึ่งนะครับ จะ มา น็อก ปลาก้นบ่อนะครับ ก็ย้ายท่อมานะครับทุกท่านนะครับอันนี้คือบ่อ20ไร่นะครับชีวิตแห้งไปแล้วนะครับ นี่นะครับ ย้ายท่อมาวิทย์ ตรงกลางบ่อนะครับมันไม่แห้งนะครับด้านโน้นนะครับ ด้านโน้นนะครับมัน ด้านโน้นนะครับตะกี้อยู่ด้านโน้นนะครับก็ ขับท่อระย้ายมาตรงนี้นะครับ ก็น่าจะแห้งได้นะครับแต่อาจจะแห้งไม่เยอะนะครับ อาจจะแห้งไม่หมดแต่ปลายังเหลืออยู่เยอะนะครับนี่นะครับ ปลายังวิ่งให้หวั่นไปหมดนะครับน้ำนี่นะครับ คนงานก็โกยดินโกยเลนใส่ตูท่อนะครับ มันก็จะ เป็นร่องแล้วก็วิ่งน้ำได้นะครับงั้นมันวิ่งน้ำไม่แห้งนะครับ นี่คืออุปสรรคนะครับคือบ่อที่มันไม่ลงไม่เทก็ประมาณนี้นะครับ เสียงดังหน่อยนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ประมาณ 9:30 นนะครับตอนนี้ ก็ แห้งมาเรื่อยๆนะครับ แห้งมาเรื่อยๆนะครับ คนงานก็ โกยดินนะครับโกยออกซ้ายออกขวานะครับนี่นะครับ แหวกน้ำให้ไปทางด้านนี้นะครับแล้วก็คนนู้นก็แหวกน้ำไปทางด้านโน้นนะครับ แล้วก็มีอีกคนหนึ่งคอยโกยเลนมาใส่ตูท่อนะครับอย่างนั้น มันวิทย์ไม่แห้งนะครับทุกท่านนะครับต้องวิทย์น้ำมาใส่ตูท่อนะครับ ใส่วิทย์เลนนะครับ วิทย์เลนมาใส่ตูท่อปนกับน้ำนะครับ อย่างนี้ก็จะช้านิดนึงนะครับแต่ว่าบ่อก็ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ว่าปลายังเหลือเยอะนะครับเนี่ยทุกท่านก็ดูปลาสวายนะครับ ปลาน่าจะเหลืออีก 600-700 โลประมาณนี้นะครับเนี่ยครับเนี่ยปลาสวายยังวิ่งอยู่เลยนะครับเนี่ยนะครับ วิ่งทั่วไปนะครับ นู่นด้วยเนาะนู่นนะครับ ด้านที่วิทย์น้ำด้านโน้นด้วยนะครับนั่นนะครับ ปลาสวายเนาะนะครับ ตัว 2-3 โลประมาณนี้นะครับ คนงานก็โกยดินด้วยจับปลาด้วยนะครับ โกยเลนมาใส่ตูท่อด้วยนะครับต้องทำแบบนี้นะครับไม่งั้นมันไม่แห้งนะครับ มันจับปลาไม่ได้นะครับ ปลาก็วิ่งสวนน้ำทวนน้ำทั่วไปนะครับ โน่นนะครับ ปลาสวายไปอยู่นู่นนะครับหนี ทวนน้ำไปอยู่นู่นนะครับเขาไม่ลงนะครับอยู่นู่นนะครับ ปลาสวายนะครับ ปลานิลปลาจีนปลาตะเพียนเนี่ยเขาลงนะครับแต่ปลาสวายเนี่ยเขาทวนนะครับเขาย้อนสอนนะครับ ดู กันเรื่อยๆนะครับท่านนะครับนี่คือ โคตรของโคตรจะปลานะครับทุกท่านนะครับ มันเยอะถึงเยอะมากเนาะแล้วก็วิทน้ำไม่แห้งก็จะทุลักทุเลนิดหน่อยนะครับวันนี้นะครับเนี่ย ปลาทางนั้นนะครับ FC ทุกท่านนะครับ ก็เดือนนี้ทั้งเดือนอาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์ผมจะวิ่งปลาเงี้ยนะครับทั้งอาทิตย์นะครับทุกท่านครับยังเหลืออีก 2-3 ลูกนะครับยังไม่จบแค่นี้นะครับผมยังไม่จบแค่นี้นะครับ ก็ผมซื้อน้ำมันเครื่องมาไว้ถ่ายเลยนะครับไว้ถ่ายน้ำเครื่องทิ้งไปเลยนะครับ โดยที่มันไม่ได้วิ่งแรงนะครับน้ำมันวิ่งเรื่อยๆนะครับแต่ว่ามันวิ่งทั้งวันนะครับเพราะว่ามันวิ่งแรงไม่ได้นะครับน้ำมันท่วมข้าวเขานะครับ ก็ ยามอย่างนี้ก็วิ่งแรงได้นะครับเพราะน้ำเหลือหน่อยเดียวเนาะแต่ว่าวิ่งถ้าวิ่งฝั่งเนี้ยก็วิ่งได้แรงแดงได้นะครับ นี่คือ อุปสรรคของคนจับปลาก็มีบ้างนะครับทุกท่านนะครับแต่ก็ไม่ทุกบ่อไปนะครับส่วนใหญ่จะเป็นนานๆจะมีอย่างนี้สักทีเนาะนะครับ ยังเหลืออีกไม่ใช่น้อยๆนะครับ นู่นอ่ะปลาอยู่นู่นอ่ะในหลุมนู่นนะครับ ปลาสวายเขาจะดื้อนะครับเขาย้อนสอนเขาจะย้อนทวนน้ำไปนะครับ
ไม่อยากรถต่อกันเนาะ
นะครับเขาจะทวนน้ำไปเรื่อยๆ
ไปเด้อเดี๋ยวจอด120 120นะ
<laughs>
รู้เปล่า
นู่นนะครับ
ได้ได้ได้
จนถึง นกกระยางเดินอยู่นู่นนะครับ
ได้รูปเนี่ยบูมบูสามคนเนี่ย
<laughs>
ไม่กับรถเนี่ย รถถ่ายรูปกับรถได้สามคนอ่ะสามคนนะครับ มาแล้วจ้าเด็ด
ครับเดี๋ยวผมก็จะไปคุมท่อแล้วนะครับเพราะคนคุมท่อเขาไปขับรถไปแพ้แล้วนะครับ
เออ
ดูนู่นนะครับคนงานก็ ใส่เปครับ ลากมาตั้งแต่นู่นนะครับ ลากมาเรื่อยๆนะครับ สัก200ได้นะครับ200โลได้นะครับจะกว่าเลยครับนะครับ ปลาตัวมันใหญ่ ครับ ลากมาเรื่อยๆนะครับ ตูท่ออยู่ตรงนี้นะครับ นะครับคนงานฮะ ดูนะครับ ปลาในผ้าใบนะครับทุกท่านนะครับตรงก้นหลุมตรงนี้นะครับ เนี่ยก้นหลุมตรงนี้นะครับเนี่ยนะครับ ก็ คนงานก็เข็นมานะครับ ดูนะครับปลาล้วนๆนะครับ สัก400-500 โลได้นะครับ ก้นบ่อนะครับ สวายล้วนๆนะครับสวายก็ทวนน้ำมานะครับ เอา ปักไว้ไม่ให้มันไหลกลับนะครับโดนน้ำแล้วมันจะไหลกลับ เอา วิ่ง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 
ขึ้นไม่ได้เฮ้ยลงมาทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยว
เออ อ๋อรถล้ม ไปแล้วไปแล้วรอแป๊บนึงกำลังไป
<laughs>
ไม่รู้ใครช่วยใคร
ขยับไม่ได้เลย
มันไม่
โดนซ้ำเข้าไปอีก โดนบ่อจบมาแล้วเนี่ยมาโดนซ้ำเนี่ย ขาพอดีเลย
มาแล้ว
ก็ย่องมาย่องมาแล้วมันไม้เดินยากที่หายอย่างเงี้ย ไม้มัน
ครับ
พอตกร่องไม้ไปเลยขาไม่ขึ้นเลยอ่ะ
ต่อตัวเรียบร้อยนะครับ ครับมาถึงฝั่งก็คนงานก็ต่อตัวก็ตักปลาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่เนาะนะครับ
เยอะ
กำลัง ลำเลียงขึ้นมานะครับ เป็นก้นบ่อแล้วนะครับทุกท่านนะครับ สุดท้ายแล้วเนาะ
รู้ไม่เท่าไหร่ไม้อะไรไม่รู้
ไม้บาน
เต็มเลย เออกลัวนะ กระบอกไม่แม่ง เออเราหมกไว้ มันน้อยรู้มันแบบว่า
อีกสักชั่วโมงก็น่าจะเสร็จประมาณนี้นะครับ สวายล้วนๆนะครับ นี่คือสวายล้วนๆ นี่นะครับ ล้วนนะครับ บนรถนะครับทุกท่านนะครับ
หลังขึ้นเลยนะ อ้วนมามา
นี่คือ ก้นบ่อนะครับทุกท่านนะครับนี่เนาะหมดนะครับ คนงานล้างตัวกินน้ำนะครับ
คนเยอะเลย เป็นไรคนเยอะกินน้ำก่อนใจเย็นก่อน
สองคันรถออกไปครับแล้วก็กระบะมืด
เออ เออ คุยอย่างเดียวอะฮะคุยอย่างเดียว เออลงเฟซคุยอย่างเดียวตายแล้วอะไรยี่ ขาร้อยยี่งานเนี้ย
<laughs>
ร้อยยี่แน่
นี่ครับ
ไม่กินแน่
เดี๋ยวแกจะเอาน้ำแข็งโปะหน้าไปอีกนะครับ
แน่ 100อ่ะ ปีหน้าขายปากบ่อแล้วเสียคนนะ เก็บอะไรเขาเก็บเสื้อ
นะครับ
ขายยันไม่
เสร็จบ่อลูกนี้นะครับ
เฮ้ยทำไม่ได้แล้ววิจักการเรียนโอ้
ให้เพื่อนๆดูฝาเนาะว่ามันขนาดไหน
นี่ การเรียนคุ้มครองอยู่แล้วไหนจริงๆนะเลยจริงๆนะ ยอมรับเลยอ่ะ3 เที่ยวแล้วอ่ะ น้องดาใช่ไหมวิ่งตีกันกระเด็นกระดอนตีน้องตาฉันอ่ะ
นะครับ
เป็นไรอ่ะ ขาไม่ดีอ่ะ
จบ บ่อ4 ไร่วันนี้นะครับยังเหลืออีก2บ่อนะครับยังเหลืออีก2 บ่อนะครับ
เฮ้ยไปเลยอ่ะ
คุณงานก็ใช้น้ำฉีดล้าง
เออลงน้อยน้อยน้อยดึงเฮ้ยให้ปลาเอานะเดี๋ยวไปขายนะ
เลนออกนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาแค่นี้นะครับไปดูอีก
เด็ด
2 ลูกนะครับทุกท่านนะครับ
ปลาเป็นไรไปแล้ว ปลาไป